อันนี้คานหรือ beam copper beam นะครับ คานภาษาไทย copper beam ภาษาอังกฤษนะครับ สีเหลืองๆนี้นะครับเอาไว้รับน้ำหนัก อันนี้ spacer spacer เอาไว้สำหรับยึดช่วงระหว่างคาน
นี่คือตัว spacer นะครับ spacer เอาไว้ยึดช่วงระหว่าง
Spacer เอาไว้ยึดช่วงระหว่างอันนี้คือตัว spacer นะครับ spacer เอาไว้ยึดช่วงระหว่างเสา rack ที่หันหลังชนกันนะครับ ความยาวของตัว spacer ก็จะอยู่ที่สามสิบเซน แล้วแต่ จะมียี่สิบก็มียี่สิบห้าก็มีห้าสิบก็มีแต่มาตรฐานก็อยู่ที่สามสิบเซนนะครับ spacer spacer อันนี้คือ ภาษาไทยกระดูกงู กระดูกงู นะฮะ English ก็คือ Cross beam บางคนก็เรียก cross beam คนก็เรียก support นะครับ ตัวนี้ เอาไว้ใช้อะไรใช้เพื่ออะไรเอาไว้รับ รองพาเลทเอาไว้รับพาเลทนะครับเวลา พาเลทวางเราก็จะอยู่ข้างล่างถ้าเอาตรงๆชื่อก็คือเอาไว้ support พาเลทนะครับตัวนี้ Cross beam กระดูกงูหรือ support spacer เอาไว้ยึดช่วงนะครับ อันนี้คือ copper beam คาน โอเคน่าจะได้ความรู้บ้างเล็กน้อยโอเคเดี๋ยวติดตามต่อครับ
ชมคลิปแล้วฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
We've talked it out. We know the signs. I did your dirty work. Now I'm trying to do mine. Let's bring it down. Step back and rewind. I can't be the only one putting it all on the line. 'Cause when the lights go down and the curtain comes up, which one of us is gonna show up for love? A promise is nothing if you break it enough. So which one of us is gonna show up for love? Which